สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนะครับ ทุกๆท่านนะครับ อาจารย์เซียนตอกนะครับ ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ชี้แจงนะครับสำหรับ เสียงตอกสันหนูหรือตอกสันหนูนะครับ คือมีคนถามนะครับหลายคนนะครับ ทั้งลูกค้าทั้งไม่ใช่ลูกค้านะครับ ว่าทำไม ครับหนูนะครับถึงเข้าตอกสันหนูนะครับ ทั้งๆที่เป็นไม้ไผ่นะครับ ไม่ได้มีการแอลเลียนเสียงหรือว่าอะไรทำไมหนูถึงเข้านะครับ ให้เข้าใจนะครับ อย่างนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะพูดประเด็นนี้ก่อนนะครับ มีหลายคนนะครับบอกว่า มันเหมือนเสียงปีกแมลงหนูถึงเข้านะครับ มันเหมือน เสียงปวกนะครับ หนูถึงเข้านะครับ อันนั้นนะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเสียงตอกนะครับมันเป็นการเปรียบเทียบเสียงตอกนะครับ ที่มันอาจจะคล้ายกับ ปีก แมลงปอ นะครับ คล้ายๆกับเสียงปวก ขยับนะครับ คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าตอกสันหนูนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ ทั้งจะเป็น ตอกเม็ดแตงตอกเม็ดข้าวสารนะครับ ตอกติ้วตอกเนื้อนะครับมันจะให้เสียง ความถี่ของเสียงมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถคิดไปต่างๆนานาได้นะครับว่ามันคือเสียงนู้นเสียงนี้นะครับ <coughs> แต่นะครับ ในหลักการแล้วนะครับ หนูนะมันเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตนะครับ ถ้ามีหนูตัวไหนมาเข้าใกล้นะครับมันย่อมมาหานะครับเพื่อปกป้องอาณาเขตหรือบางครั้งนะครับ เพื่อผสมพันธุ์นะครับ หนูนะครับให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ คือตอกนะครับตอกที่ทำขึ้นนะครับคือการลอกเลียนเสียงหนูนะครับ ที่มา กระทบหญ้านะครับ ให้เข้าใจ ประมาณนี้นะครับ คือ ทำไมผมถึงให้ ให้น้ำหนักไปทางนี้คือเวลาเราสั่น เวลาเราสั่นตอกหนูนะครับ ถ้าทำ action ดีๆแล้วก็เป็นตอกที่เข้าถึงที่สุดนะครับ มันจะเหมือนเสียงหนูวิ่งวิ่งมาหาเราเลยนะครับวิ่งโดนหญ้าโดนอะไรนะครับ นานาสังเกตเลยนะครับมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ มันจะเป็นเสียงนั้นเลยนะครับ เสียงตอกท่านจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเวลาหนูเข้า แต่ทำไมตอกอ่อนๆไม่เหมือนเสียงหนูเข้าแล้วทำไมหนูเข้า หนูนะครับมันมีหลายแบบนะครับมันมีหลายกลวิธีนะครับที่จะดึงดูดนะครับ ที่จะดึงดูดพวกกันเองนะครับ หนูไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าหนูเล่นหญ้าหรือว่า หนูกัดกันนะครับมันมีหลายอย่างมากนะครับที่เรายังไม่รู้นะครับ <coughs> สำหรับผมนะครับผมให้น้ำหนักไปทางนี้นะครับ คือการเลียนแบบเสียงหนู กระทบหญ้านะครับ คือหนูวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละครับกระทบหญ้าแค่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 นี่แหละครับ เพราะเพราะบางทีนะครับเราทำ action นะครับถ้าทำ action ให้เหมือนแล้วนะครับหนูเข้าง่ายมากนะครับ เหมือนหนูจะเข้ายากแต่ว่า ในที่สุดแล้วมันเข้านะครับหนู สำหรับตอกสันหนูนะครับ การทำ action ยังไง จะได้ยินชัดที่สุดเหมือนหนูเข้าตอกมากที่สุด นะครับ ตอกคู่ที่ผมใช้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ในโทรศัพท์มันอาจจะสะท้อนนะครับแต่ว่าเวลาเราไปสั่นนะครับกลาง กลางพื้นที่โล่งนะครับที่เงียบสนิทนะครับ เราสั่นลงมาปั๊บปั๊บมันจะเหมือนเสียงเสียงหนูเข้าเข้ามาหาเราเลยนะครับเวลาเราสั่นตอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะทำ action ให้ดูนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับนะครับ อาจจะเห็นเฉพาะตอกนะครับนะครับ ลักษณะ ที่หนูเข้าตอกนะครับ action ผมอยู่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สะบัดประมาณนี้ครับ ครับ action ผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเหมือนหนูวิ่งเข้ามาหาเรานะครับเวลาเรา เวลาเราไปสั่นตอกนะครับของผม action ของผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ บางนานะอาจจะ ยกขึ้นหรือสูง action ของนานาอาจจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่า หูของผมนะครับได้ยิน เหมือนเสียงหนูเข้าตอก action ของผมจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ถ้าขึ้นบนแล้วผมจะไม่ค่อยได้ยินนะครับมันก็เป็นเสียงตอกธรรมดานะครับ ครับ แต่ถ้าเอาลง step ประมาณนี้นะครับ ตอกคู่นี้นะครับ จะเหมือนหนูเข้ามาหาเรามากที่สุดครับเสียงมันจะประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะ เหมือนหลอน เอาง่ายๆเลยครับเหมือนหลอนเหมือนหนูเข้าเลยแต่หนูยังไม่เข้านะครับเสียงตอก มันจะประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> คือถ้านานาคนไหนนะครับให้ความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาได้นะครับตัวนี้ไม่ว่ากันนะครับมันอยู่ที่ความคิดแล้ว ของแต่ละบุคคลนะครับแต่โดยปกติแล้วนะครับหนูมันก็เป็นสัตว์นะครับ เป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตบริเวณนะครับของตัวนะครับ <coughs> ประมาณน่าจะช่วงสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยครับหนู ถ้ามันได้ยินเสียงพวกนี้เหมือนหนูนะอย่างน้อยมันต้องวิ่งมาหาครับ หนูบางทีก็วิ่งมากัดกันเฉยๆนี่แหละครับหนู ไม่มีอะไรมากหนูหางขาดเอ้ยหนู หูขาดเอ้ยพวกนี้ส่วนมากกัดหางกัดอะไรกันหนูครับ มันกัดอยู่แล้วนะครับหนู สังเกตเวลานานาไปดักกับดับดักบ่วงนี่ครับ หนูมันจะกินกันครับ หนู หนูไม่ใช่เป็นสัตว์ที่กินพืชอย่างเดียวนะครับ กินเนื้อด้วยนะครับหอยเชอรี่พวกอะไรพวกนี้นะครับมันหวงนะครับหนูหวงบริเวณนะครับ <coughs> และถ้าเกิดว่านานานะครับ ไม่ไม่เชื่อหรือว่า ยังไงนะครับต้องไปลองเองนะครับแต่ต้องทำตอกให้ได้เสียงนี้ก่อนนะครับ นานาฟังไว้นะครับตอกนานาคนอื่นก็อาจจะจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงใกล้เคียงกันไหมนะครับ นะครับ เนี่ยถ้าตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับเขาจะมารับเองนะครับชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงครับ มันก็อาจจะไม่บางบางเท่านะครับแต่ว่ามันยังไม่แห้งนะครับตอกมันยังไม่แห้ง ครับนะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับไม่ตรงกันอะไรยังไงนะครับ คือผมจะทำคลิปเดียวคลิปนี้นะครับแล้วก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีกนะครับเพราะว่า บางคลิปที่ผมลงไปผมก็พยายามอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ ก็คือการล่อหนูด้วยการใช้เสียงหนูครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนนะนะ คนอื่นคิดเห็นเป็นยังไงคอมเมนต์มาครับไม่ว่ากันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะนะอาจจะคิดถูกก็ได้ นะนะก็อาจจะบอกว่าเป็นแมลงก็ได้ จะว่าเป็นแมลงก็ใช่เอาจะว่าเป็นปลวกก็ใช่แต่มันคือไม้ไผ่นะครับ <laughs> แต่มันคือไม้ไผ่นะครับ นะนะแค่นี้นะครับเช้านี้ก็ ขอบคุณนะครับพี่ๆนะนะนะครับที่ติดตามกันนะเข้ามานะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้นะครับที่ให้คอมเมนต์มาตลอดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ